สวัสดีครับ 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 บ่ได้เวียกได้งานอิหยังดอกแต่ละมื้อนี่ก็หยอกแต่หมาหยอกแต่หมาหยอกแต่หมาเด้อ
ตอนนี้ฝนกะลิ่นลิ่นปอแปะปอแปะเนาะเออใจรักมากนะคะ นี่กังโฮมท้ายคลิปเลย เดี๋ยวคลิปนี้ ฝนลิ่น บรรยากาศดีๆเขาจะมาตัดหญ้าหวานอิสราเอล อิสราเอลไปนะตัดหญ้าหวานอิสราเอล ให้ลูกค้ากันนะคะ บรรยากาศดีดีๆค่ะ โอ้โห บรรยากาศแบบเป็นใจมากๆเลยพุ่นน่ะ กังโฮมมาใจรักบักคักเลยด้วยค่ะนี่ นี่แล้วก็มีรถซุก้าด้วยเอามาไว้ถ่าใส่ใบหญ้าหวานให้งัวพร้อม ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว <laughs> ผ่านช่วงหนาแล้ง
รถทุกกาเป็น
รถสุกา <laughs> อันนี้เดี๋ยวแม่รถสุกาผ่านช่วงหนาแล้งเนาะพี่น้องเนาะหญ้าหวานเฮากับแบบว่าบ่คันได้ขึ้นล่ำขึ้นก่อนนะคะ แต่ว่าอ่าจะแบ่งลูกค้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น้องนิดาจะมาให้เบิ่งว่าถ้าเฮาสิเอาไปปลูกนะคะ แต่ว่าเขาบ่บ่บ่คันได้ขึ้นแบบว่าเป็นลำน่ะเฮาจะเอาแบบใดเนาะพอดีว่า <laughs> มันแบบผ่านช่วงหน้าแล้งมาใหม่ๆน้องนิดาก็ได้แบบว่าตัดให้งัวจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าก็มีแบบพอแบ่งให้กันไปปลูกได้อยู่เนาะนี่ เริ่มงามๆกำลังอ่อนนี่งัวมักๆเด้อค่ะนี่ ไม่ว่าจะเป็นวัวแพะแกะม้า กินได้เบิดงัวควาย อืมหญ้าหวานอิสราเอลนี่ มีโปรตีนสูงนะคะพี่น้องค่ะ โปรตีน สิบแปดถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยเด้อ น้องนิดาได้ทายให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปอยู่เนาะสำหรับหญ้าวะหญ้าตัวเนี้ยค่ะหญ้าหวานอิสราเอลเนาะ จริงๆแล้วก็มีหญ้าหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ว่าพอดีมื้อนี้มีโอกาส เออ มีลูกค้า <laughs> เขาว่าเออขอแบ่งเห็นฝนตกตกฝนลิ่นๆจะเอาไปซักงับไปถ่ายงัวควายอยู่ข้างคอกจังเสียค่ะ นี่ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เนี่ยที่ผ่านหนาแรงเขาก็เริ่มที่จะแตกยอดขึ้นมาแล้วซ้ำนี่นี่งัวควายมากมักได้ค่ะนี่ขันเท้าเกียวไป <laughs> เริ่มแบบแตกแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาเบิงให้แม่เอาให้เบิงว่าขันขันเขาบ่มีล่ำแบบเผาเฝ้าที่จะเอาพันธุ์น่ะ จะเอาไปขยายพันธุ์น่ะเขาจะเอาแบบไหนเนาะนี่ สมมุติว่าเป็นกอแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เลย แบบนี้แฮงติดดีแม่นบ่แม่
ติดดีจ้ะ
<laughs> แบบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ
แบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแบบนี้แฮงติดดี
จ้ะ ฝนตกลิ้นลิ้นนะสิ
เนาะอืม
ติดเลยจ้ะที่หลากออก
อืม
ต้นพอดี
ต้นพอดีเลยว่าแม่นแบบนี้สิดีก็แบบว่ามันเป็นล่ำขึ้นมาติแม่
จ้ะ แล้วแต่ผู้มักจ้ะ
<laughs> ดีคือกันดีคือกันนะคะ
แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าปลูกอยู่นี่ก็เอาแต่จังซี่ล่ะจ้ะ
อืม อืมเพราะว่า
เพราะว่ามันคันเก็บมือเขาก็สิ
แตกออกแตกออก
แตกนอกออกมาอีกแตกออกข้าวเดียว
เนาะ เพราะว่าอั่นมันนั่นบ่ได้ขึ้นลำจักเทื่อมันเฝ้าให้งัวกิน <laughs> เฝ้าตัดเฝ้านั่นให้งัวกิน
ฝนเขาก็ตกจ้ะฝนเขาก็ตก
ฝน นี่ฝนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
เอาง่ายๆเอาแป๊บเดียว
เนี่ยแม่ก็จะเอาแบบเนี้ยค่ะ
เอามีดมาคอยเอา
นี่เอามีด น้องน้องนิดาได้ถ่ายให้เบิ่งก็คือเฮาเฮาตัดแบบเป็นลำเนาะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อะค่ะคลิปก่อนๆเนี่ยก็คือมีแต่เป็นลำเป็นลำตัดเป็นขอปองเลยแต่ว่าคลิปนี้พิเศษ <laughs> พิเศษ โอ้ พิเศษเพราะว่าเขาขึ้นลำบ่ทัน
จ้ะ
ก็เลยได้เฮ็ดเอาแบบนี้เดี๋ยวนะคะ เฮ็ดเฮ็ดเอาแบบนี้ก็ดีคือกันค่ะพี่น้องคะเนี่ย เอาแบบเนี้ยแบบ
ถ้าจะได้แจ้งต่อของเฮานะ
เออ อันนี้ก็คือแต่งแต่งต่อเก่าพร้อม อันนี้จักปีแล้วนะแม่ที่เราปลูกหลายปีแล้วเนาะ
ห้าปีหกปี
ห้าปี
ต่อเขา
ห้าปีหกปีจนแบบเขาขึ้นโคนแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย
บ่ตาย
เขาบ่ตายแต่ว่าขึ้น ขึ้นขึ้นโคน
ติดแล้วบ่ตาย
เออ ขึ้นโคนยามนั้นก็เสียหญ้ากบกบ
นี่ทางทางติดไว้
กบกบให้เขานำแหน่
จ้ะ
คันแบบว่าขยันหน่อยก็เอาขี้งัวมาโรยโอ้ปุ๋ยคอก
แม่
<laughs> เอาปุ๋ยคอกมาโรยโรยเลยค่ะ อันนี้นี่เท่ากับเท่ากับตัดจึ๊บตรงนี้ออก แล้วเราก็เสียบเหน็บเหน็บไปเลย พี่น้องปลูกง่ายๆค่ะบ่ว่าจะเป็นยกร่องปลูกคือจั่งปลูกมันเสียบเสียบลงไปเลยก็ได้ หรือว่าจอบขุดจอกๆนะคะ แล้วก็เอาท่อนนี่วางลงแล้วก็เหยียบแค่นั้นค่ะ ก็คือจบเลย ปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้นาน คือ
ติดเกี่ยวได้นาน
<laughs> คือแปลงนี้ของเราก็ห้าปีแล้ว นี่ แต่ว่าเขาจะขึ้นโคน เราก็แต่งกอออกคือแม่ คือแม่เฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ขยันแหน่ดูแหน่เราก็เอาจอบมาไอ้ขุดดิน จอกจอกดินขึ้นขึ้นถมโคนเขานำแหน่ค่ะ ใส่ขี้งัวนำ อืม ฝนรินๆจั่งซี้นี่มักบักคักเด้ค่ะนี่ คราวเดียวค่ะ ขึ้นพรึบเลย รอบตัดก็สี่สิบห้าวัน สี่สิบห้ามื้อค่ะ รอบตัดให้งัว แต่ว่าอยู่นี่บ่สี่สิบห้ามื้อก็ <laughs> เกี่ยวให้คือเก่า <laughs> เกี่ยวให้งัวบ่ทัน อันนี้เขาบ่ขายงามปานใดเพราะว่าเขาผ่านเพิ่งเพิ่งจะผ่านช่วงแล้งๆมาแดดแดดนะคะ นี่เราก็จะได้รอดตาย <laughs> เราก็จะได้ท่อนพันธุ์สวยๆแบบนี้เลยเด้อ ลูกค้ารอบนี้คือพอใจบ่คักเลยเด้ค่ะนี่คันใดแบบนี้ไปอ่ะ น้องนิดาว่าติดง่ายกว่า ที่เป็นลำผู้นี้ <laughs> บอกไปเลยนะเออเป็นลำกับติดง่ายกันค่ะเฮาบ่มก็ติดดี แต่ถ้ารอบนี้นี่คือโชคดีบ่คักเลยเด้ค่ะนี่ อืม นี่ลูกค้าก็สิได้แบบ ไปแบบนี้เลย เนี่ยเขาก็จะมีรากแล้วก็มีตาขอปองขึ้นมาบ่บ่มกะติดค่ะยิ่งฝนตกลิ้นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะจั่งซี้คือไถปลูกเลยหรือว่าเอาจอบขุดๆแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ลงปุ๊บเหยียบปั๊บนี่ติดเลยค่ะ นี่ มีประโยชน์มากมายหลายสถานเลยทีเดียว เอาให้งัวบดสับให้ไก่จั่งซี้ก็ได้ค่ะไก่แฮ่งมักเด้อค่ะนี่บดสับใส่ต้นกล้วยนำแหน่ใส่ลำนำแหน่จั่งซี้ค่ะใส่หัวอาหารนิดหน่อยนี่มักบักคักเลยค่ะนี่ก็เป็นการแบบว่า ถ้าเราปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว ได้หลายเติบนะคะเราก็สำบายพร้อมแบบว่าเราลดที่การซื้อหัวอาหารไปนำเพราะว่าเรามีแปลงหญ้าเองเราปลูกหญ้าเองเนาะแล้วก็เราบ่ต้องไล่งัวไปเลี้ยงกลางทุ่งกลางทาจั่งซี้ค่ะมันก็สบายเราไปนำเนาะอืมอยู่ในสวนน้องนิดากันนี่แหละค่ะ <laughs> นิดาทำท่าถ่ายคลิปไปจั่งซั้นล่ะค่ะให้แม่เฮ็ดพู้นน่ะ <laughs> รอใส่ <laughs> รอใส่ผู้เฒ่าแล้วก็ให้แม่เฮ็ดน้องนิดาก็ทำท่าถ่ายคลิปไปโอ้อันนี้แบบ โอ้ยดีใจกับลูกค้าล็อตนี้มากๆเลยนะคะ นี่ รากแบบ แป๊บเดียวติดอีหลีได้ค่ะนี่เอาไปซักงับเลยค่ะนี่ก้นบักจกจกแล้วก็เอาลงแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ เฮาได้มาแบบนี้ไอ้ใบตรงนี้ก็จะให้งัวเฮาค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้ให้ลูกค้าค่ะอวบๆเลย <laughs> คนอวบๆหรือว่าท่อนพันธุ์อวบๆ
ไทย
ถนัดแบบไหนก็ทำไปเลยนะครับ อืม โอ้บรรยากาศ ใส่แรงงานแม่ไปเลย รอใส่ผู้เฒ่า <laughs> โอ้ยินดีกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ
หน่อใหญ่มาก
<laughs> หน่อใหญ่มากเลยนะคะ
หน่อใหญ่มากหน่อใหญ่มาก อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไง
อืม
ติดเมิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝนก็เป็นใจ ผู้แสดงก็เป็นใจ ฝนก็เป็นใจเนาะ
ผู้ผู้ไทยผู้ไทยถือโฮมอย่างเดียว อืมแม่ก็บอกเขาไปไกลๆฮะ มันก็เฮียต่อมันก็เฮีย
น่าจะไม่เป็นไร น่าจะได้
มันก็หกนะคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากเลย ตามดำหนึ่ง นี่ค่ะอ่ะอันนี้ อันนี้คือ แม่ที่เป็นลัมปีนะคะ อืม ที่เอื้อยอายที่ถามว่าน้องเป็นจังไดเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตกันนะคะ นี่ เป็นได้จักปีแล้วกับแม่นี่เลยไล่น่าจะ เป็นเศร้าสองปีแล้วสองปีแล้วค่ะนี่
สอง เป็นสาวแล้ว
เริ่มเป็นสาวแล้ว
เป็นแต่ตอนเป็นเด็กน้อย ตอนนี้เป็นสาวแล้วจ้ะ
เออ มีแบบพี่น้องที่ถามว่าน้องเป็นจังไดแล้วน้องนิดาอัปเดตให้เบิ่งแน่
พอขามักตอมเลย
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน้องนิดาจะมาไทย นี่ให้เบิ่งนะคะให้เบิ่งชัดๆนำกันนี่เอาหญ้าหวานนี่กินพอดีเลย ไอ้ไอ้เอ้ย